อย่าเพิ่งอารมณ์เสีย ไรคังเงะ ชื่อของฉันคืออุจิวะมาดาระ อะไร เป้าหมายของฉัน เรื่องแผนการเนตรจันทรา ตามที่สีเห็นโฮคาเงะได้หนีไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เอาซาสึเกะคืนมา ถ้าอย่างนั้นก็ต้องฟังฉันพูดก่อน ฝืนพลังให้ซาสึเกะที เอาละดูมันจะยอมฟังกันดีๆแล้วสินะ ทุกคน คนที่ส่งให้ซาสึเกะมาที่นี่ก็คือฉัน เพราะเขาทำให้ห้าคาเงะอ่อนลงจะได้จับเป็นตัวประกัน แต่ว่าดูเหมือนจะยังไม่ได้ผลสินะ
แค่พลังของแกก็น่าจะทำตามแผนได้เองแล้วนี่นะ
ตอนนี้ฉันไม่มีพลังหรอก จะว่าไปมีตัวตนจากซากเท่านั้น
แกต้องการอะไร แผนเนตรจันทราคืออะไรกันแน่
ค่อยๆคุยดีกว่านะ ทำให้ทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน เป็นร่างสมบูรณ์แบบที่เป็นเอกภาพของทุกสิ่ง ศิลาจารึกที่สืบทอดกันมาของอุจิวะนั้น ตอนนี้อยู่ชั้นใต้ดินของโคโนฮะ ศิลานั้นได้บันทึกความลับที่เซียนหกวิถีเขียนไว้ในอดีต ถ้าไม่มีพลังเนตรก็ไม่สามารถอ่านได้
ฟังเหมือนเรื่องที่กูขึ้นมาเองมากกว่านะ เซียนหกวิถีอะไรนั่นนะ
แต่นี่คือความจริง ทำไม เขาถึงได้กลายเป็นนินจาในตำนานที่ทุกคนต่างกราบไหว้เหมือนพระเจ้ารู้หรือเปล่า
เล่ามาสิ
เมื่อก่อนเขาได้ช่วยโลกเอาไว้ จากปีศาจตนหนึ่ง มันคือร่างรวมของสัตว์หางทั้งหมด มีจักราที่แข็งแกร่งที่สุด10 หางไง สัตว์หางตั้งแต่1 ถึง 9นั้น เป็นแค่การแยกจักระของ10 หางเท่านั้น โดยเซียนหกวิถี เซียนหกวิถี ก็คือสถิตร่างของ10 หาง เขาผนึก10 หางไว้กับตัวเองเพื่อสะกด10 หางไว้ แต่ จักระที่ชั่วร้ายและมหาศาลเกินไป จึงได้ใช้พลังสุดท้ายก็จะตายกระจายจักระของ10 หางไปที่ต่างๆทั้ง9 แห่ง
มนุษย์จะทำขนาดนั้นได้จริงเหรอฮะ
ได้พลังมาแล้วแกจะทำอะไรล่ะ
คืนชีพ10 หาง แล้วฉันก็จะเป็นสถิตร่างของ10 หาง แล้วก็ปลุกวิชาหนึ่งขึ้นมา อ่านจันทราอนันต์ เพื่อใช้คาถาลวงตากับมนุษย์ทั้งหมดที่อยู่บนโลก ทั้งหมดจะเป็นหนึ่งเดียวกับฉันเป็นเอกภาพเดียว เป็นแค่สันติสุขจอมปลอม โลกต้องมีความจริงถึงจะมีความหมาย
ของแกไม่ใช่การรวมโลกเป็นหนึ่งเดียวละแต่เป็นการเอาโลกทั้งใบมาเป็นของตัวเองมากกว่า
ความหวังน่ะมันไม่มีหรอก ความหวังมันก็เท่ากับการยอมแพ้นั่นแหละเป็นแค่คำพูดที่หลอกลวงเท่านั้น จงให้8หางกับ9หางที่เหลือมาซะให้ความร่วมมือกับแผนการฉัน ไม่งั้นจะกลายเป็นสงคราม การล่า8หางพลาดเพราะมันหนีไปได้ เป็นนินจาที่ยอดเยี่ยมในฐานะสถิตร่าง ไอ้น้องเวรตะไล ฉวยโอกาสนี้หนีไปเล่นนอกหมู่บ้านเหรอ ถึงฉันยังไม่มีพลัง แต่ก็มีพลังของสัตว์หางที่รวบรวมเอาไว้ได้ พวกนายไม่มีทางชนะหรอก เราจะไม่ทิ้งความหวัง งั้นก็ได้ ฉันขอประกาศเปิดฉากมหาสงครามโลกนินจาครั้งที่4คราวหน้าเจอกันที่สนามรบ สร้างกองกำลังพันธมิตรแล้วจัดการมัน
โคโนฮะจะเอายังไง โฮคาเงะก็หนีไปแล้วด้วย
เรื่องกองกำลังพันธมิตรผมจะบอกกับนินจาโคโนฮะที่เชื่อใจได้เองก็แล้วกัน ใครล่ะ เนตรวงแหวนฮาทาเคะคาคาชิ งั้นก็ดีดูจะเชื่อใจได้มากกว่าดันโซนะ
อืม นั่นสินะ
เพื่อหยุดแผนการเนตรจันทราของมาดาระนะคะ ต้องห้ามให้8หางกับ9หางถึงมือมัน
เดี๋ยวนะพลังของสัตว์หางทั้งเจ็ดที่มาดาระรวมได้จะมากแค่ไหนไม่รู้ และอาจจะมีวิชาหรืออุปกรณ์ที่ใช้สัตว์หางอยู่ก็ได้น่าจะนำ8หางกับ9หางเข้าร่วมเป็นกำลังรบด้วยไม่ดีกว่าเหรอ
อาจจะเป็นการล่อให้นำทั้งสองลงในสงคราม เมื่อว่าอย่างไง การนำ8หางและ9หางร่วมสงครามถือว่าไม่ใช่เรื่องดีนะ
เรื่องนี้น่ะฉันก็เห็นด้วยนะถ้างั้นก็เก็บรักษา8หางแล้วก็9หางนะคะท่านซึจิคาเงะ
ระหว่างทางมาที่นี่ฉันพบคากาชิกับเด็กที่เป็นสถิตร่าง9หาง พวกเขาอาจจะยังอยู่ในเทสึโนะคุนิ
เออ ในแสงอุตสานั่นน่ะยังมีโฮชิงาคิคิซาเมะของกลุ่มเจ็ดนินจาดาบเหมือนผมอยู่นะ หมอนั่นน่ะพิเศษมาก อย่าดูถูกเขาจะดีกว่านะครับ
เรื่องนั้นเราก็รู้อยู่จะเก็บตัว8หางกับ9หางไว้ กองกำลังพันธมิตรปกป้องทั้งสองคนไว้ได้ จนทั้งกองทัพตายกันหมดจะได้อะไรขึ้นมา ถ้าอย่างนั้นนะเราก็ให้ทั้งสองคนมาร่วมสงครามซะเพื่อวางแผนเล่นงานพวกมันจะไม่ได้เปรียบกว่าเหรอ
สงครามครั้งนี้พวกเราจะร่วมศึกด้วย ท่านสจิคังเงะเท่านี้ยังมีอะไรห่วงอีกไหมล่ะ
หมอนี่มันตัวอะไรอ่ะ น่าสยองชะมัด
ถ้าทำอย่างที่ผ่านๆมา หาซาสึเกะยังไงก็คงไม่เจอ ต้องใช้โหมดเซียนสถานเดียว
เฮ้ยในที่สุดก็เจอแล้ว
ยืดเฉยไม่ใช่สักแต่ว่าร้องนะเพลงลูกทุ่งต้องร้องแบบใส่จิตวิญญาณอ้าวไหน
วิ่
โอ้โห
เอาจะอุ้ย
ดูถูกการร้องเพลงงั้นเหรอคิดจะทำเป็นเล่นเหรอตั้งใจหน่อยสิปะโท เป็นไรปอนตะ
พูดแสงอุตสาหนะ อาจารย์ชินจัง ธุระส่วนตัวนิดหน่อยอาจจะใช้เวลานานไปบ้าง
โทษทีนะครับ ช่วยเป็นเหยื่อให้หนังฉลามหน่อยก็แล้วกัน แหมไม่ถึงตายหรอกนะครับ
จะให้ใครเป็นหัวหน้ากองกำลังพันธมิตรนินจาเป็นปัญหาอีกนั่นแหละ
คิดว่าท่านเอเหมาะสมที่สุดในตอนนี้ครับคนที่สามารถควบคุมแปดหางที่ยังอยู่ได้ มีแต่ท่านเอเท่านั้นครับ
เข้าใจแล้ว ฉันจะคุมกองกำลังพันธมิตรเองก็แล้วกัน ไม่ต้องเชื่อใจฉันก็ได้ แต่ถ้าปล่อยเอาไว้โลกนินจามีอาจต้องสูญสลาย
ฉันจะร่วมมือด้วย ก่อตั้งพันธมิตรนินจา เริ่มจากแจ้งข่าวกับทางไดเมียว
เมื่อกี้ ซากุระจังพูดว่าอะไรนะ
ฉันบอกว่า Naruto ตอนนี้ฉันน่ะ ชอบนายแล้วยังไงล่ะ
แต่ว่าทำไมถึง
คนที่เป็นอาชญากรนินจาถอนตัวฉันไม่จำเป็นต้องไปชอบนี่ เพราะฉะนั้น Naruto ที่สัญญาไว้กับฉันน่ะช่างเถอะนะ Naruto เองก็เลิกวิ่งไล่ตามหาซาสึเกะได้แล้ว
โถ่เอ้ยแบบนี้เองเหรอ
Naruto ฉันขอร้อง ครั้งเดียวในชีวิตฉัน หาซาสึเกะคงกลับมาให้ฉันทีนะ
ซากุระ
นายน่ะอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา คอยเป็นกำลังใจให้ฉัน ฉันก็เลยรู้สึกตัวนะจ๊ะ นายที่เป็นตัวแสบแถมเรียนได้ที่โหล่ กลายเป็นนินจาที่สมภาคภูมิแล้วฉันได้เห็นอย่างใกล้ชิด ตอนนี้นะฉันชอบนายจากใจเลยนะ
เฮ้ยพอสักทีได้ไหมซากุระจัง ก็บอกแล้วไงว่าล้อเล่นแบบนี้มันไม่ตลกนะ เฮ้ยฉันน่ะ เกลียดคนที่โกหกตัวเองแบบนี้ละ
หัวใจของฉัน ฉันตัดสินใจเองได้ ไม่ชอบฉันก็บอกกันตรงๆก็ได้นี่นะ นายนะพูดแต่ซาสึเกะซาสึเกะไล่ตามซาสึเกะตลอด จนเจอแต่เรื่องเสี่ยงตาย ฉันน่ะ กำลังจะบอกว่านายไม่จำเป็นต้องตามหาซาสึเกะจนเอาชีวิตไปเสี่ยงหรอกนะ
มีแต่คำแก้ตัวที่ฟังและทรมานเท่านั้น ที่ซากุระจังต้องการ ฉันก็พอจะเข้าใจอยู่แล้วล่ะ
ก็แล้วทำไมถึงไม่เข้าใจเล่า
ฉันแค่เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมซาสึเกะถึงได้จมอยู่กับการแก้แค้น จนอาละวาดมากถึงขนาดนี้นะ ที่จริงแล้ว
Naruto
มันไม่เกี่ยวกับที่สัญญากับซากุระจังแล้ว
ฮะ
ฉันน่ะ อยากช่วยซาสึเกะด้วยตัวของฉันเอง
โอ้โหไม่น่าเลยฉันโอ้ย
นี่พอทีฉันจะกลับแล้ว
โอ้โห
ไปกันเถอะคิบะคุณลีซาอิ Naruto ขอโทษนะ